คู่ต่อไปค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มองตาเพื่อนก่อนนะคะให้รู้จักเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ นะคะสบตาเพื่อน สบตาพยายามไม่หัวเราะนะคะเข้าไปกอดค่ะ กอดเพื่อนเลยค่ะ ให้เพื่อนรู้ถึงรู้สึกถึงความรัก นะคะ เราเคยเหนื่อยกับอะไรมาเราเราแบ่งให้เพื่อนแบกภาระของเราบ้าง
อืม
คิดถึงใครคิดถึงบ้านให้เพื่อนรับรู้ ว่าอยู่ในบ้านหลังนี้มันเหนื่อยมันเหงา นะคะเราเวลาเรากอดเขาให้เขารู้ว่าเราเรารู้สึกยังไงรู้สึกถึงความรักความเหงาความต้องการใครสักคนที่จะเข้าใจ บางทีคนเราไม่จำเป็นต้องพูดกันแค่กอดกันแค่นี้มันก็จะรู้สึกดีมันเติมชีวิตให้เต็ม เจมส์ โอเคค่ะปล่อย คู่ต่อไป มองตาเพื่อนค่ะ
โอเคค่ะ ก็ โอเค ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณ เราไม่รู้นะว่าอาทิตย์นี้ใครจะจากเราไป เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมากอดกันแบบนี้อีกหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสได้บอก อะไร ในใจหรือเล่าอะไรในใจอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้น มีเวลา ทำมันซะ
กอดให้เพื่อนเราสามารถรู้สึกถึงความอบอุ่นความรักที่เรามีนะคะ พลังที่เรามีในตัวเราแบ่งให้เพื่อนบ้าง โอเค ปล่อยค่ะ ขอบย่างคู่ต่อไปค่ะ คู่ต่อไป โอเคค่ะ มองตา รู้จักมองว่าเพื่อนคนนี้คือใครนะคะ มองตาเพื่อนนะคะสบตา พร้อมแล้วกอดเพื่อนค่ะ กอด กอดและส่งความรักนะคะ การที่สู้ด้วยกันมาเกือบสามสัปดาห์แล้ว เนาะ บางทีก็สนุก บางทีก็ไม่หนุกเลย เหนื่อยเนาะ บอกเพื่อนเนาะว่าเราบางทีเราเหนื่อย การที่ได้กอดใครสักคนมัน มันเหมือนเติมเต็มให้กับชีวิต เนาะเราไม่สามารถทำอะไรในโลกนี้ได้คนเดียวหรอก Good ปล่อยค่ะ อ่าคู่ต่อไป มองตากันนะคะ เนาะ มองตาซึ่งกันและกัน เรารู้จักเพื่อนเราแล้ว แล้วเข้าไปกอดเลยค่ะ พร้อมแล้วเข้าไปกอด เนาะ ความสุขก็แบ่งด้วยกัน ความทุกข์ก็แบ่งด้วยกัน อยู่ในบ้านนานๆ บางทีมัน เหนื่อยเข้าใจ มันเหนื่อย แล้วบางทีเราท้อ เราไม่รู้จะพูดกับใครนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะเข้าใจเราหรือเปล่า แต่ปัญหาทุกคนมี แล้วเราสื่อปัญหาของเรากับความ ความรักอันนี้ที่เราส่งให้เพื่อน ดีค่ะ ปล่อยค่ะ ครบหรือยัง เหมือนเดิม มองให้รู้จักเพื่อนให้ดี เราคุ้นเคยกับเพื่อนเราแล้ว เราพร้อมเมื่อไหร่เราเข้าไปกอดเขาเลยค่ะ เนาะอยู่บ้านหลังเดียวกัน คนเรามันต้องรักกัน มีอะไรเคยผิดกัน เคยไม่เข้าใจกันก็ปล่อยวางก็ตอนนี้แหละ คนเรามันกดเกิดเกิดมาคนละพ่อคนละแม่ มันก็ต้องย่อมไม่มันมีไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ
อืม
แต่ยังไงก็ตามคนเราควรรักกัน คนไทยด้วยกันต้องรักกันนะคะ เด็กๆมีความฝันเหมือนกันทุกคนนะคะ มีความฝันอันเดียวกัน อยากไปให้ถึงความฝัน ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อพ่อแม่ บางคนทำเพื่อพี่น้องนะคะ แต่ความฝันของเราเหมือนกัน
มันเหนื่อยเนาะกับการที่เราต้องตามหาความฝัน สู้ กับอุปสรรคตั้งหลายหลายอย่างในชีวิตกว่าจะไปถึงความฝัน พักตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง ได้ระบาย ได้หาที่อบอุ่น แล้วก็มีความรู้สึกดีๆที่ส่งผ่านมาถึง ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน พอถึงวันที่จากกันจริงๆเราจะได้คิดถึงมัน
อืม
มีความรู้สึกดีๆให้กัน
โอเค ปล่อยค่ะ คนต่อไป
อบอุ่นมาก อุ่นมาก
<laughs> ครบหรือยัง อย่างต่อค่ะอย่างต่อ
ครบละโอเคต่อ
อย่างครบยัง ครบแล้ว
อันนี้ใครหยิบทิชชู่แล้วกระจายเนาะ
กระจายนะคะอย่าเพิ่งคุยกัน
กระจายหาที่ส่วนตัวอ่ากระจายหาที่ส่วนตัว
อย่าเพิ่งคุยกันใครอยากต้อง ค่ะ อยู่ในมุมของตัวเอง ใครต้องการทิชชู่เอาเลยนะลูกนะคะ
ผู้ชายอยากจะกอดกันเองก็ได้นะคะ ให้ความรู้สึกดีๆกัน เพราะเมื่อกี้เราแค่
เออ
แค่แค่ปลอบผู้หญิงให้กำลังใจผู้หญิงผู้ชายยังไม่กอดกันผู้หญิงยังไม่กอดกันเลย
อยากกอดใครตอนนี้กอด เออ
อ่า ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งพูดกันเยอะนะคะ ทุกคนหามุมของตัวเอง ทุกคนเข้าไปนั่งในมุมของตัวเอง
อืม
พยายามอย่าพูดกันเด็กๆ
ยังอยู่ในสมาธิยังอยู่ในสมาธิ
please
ยังอยู่ในสมาธินะ
โอเคค่ะ หามุมของตัวเองค่ะเด็กๆจุ๋มเปิดเป็น
หามุมของตัวเองไป อ่ะหามุมของตัวเอง
please นะคะ please อย่าคุยกัน หามุมของตัวเอง เก็บความรู้สึกความรักความความอบอุ่นที่เมื่อกี้นี้เราส่งให้ซึ่งกันและกันให้ยังอยู่นะคะ เลี้ยงมันไว้นะคะ เลี้ยงมันไว้ จะนั่งมุมไหนก็ได้ของห้อง นั่ง
หายใจมาก
นะคะ ทุกคนอยู่ในความสงบและฟังครูนะคะ
อยู่กับตัวเองนะคะ ตอนนี้อยู่กับตัวเองแล้ว
อยู่กับตัวเอง ต่อจากนี้ครูจะพูดเล่าเรื่องราว ให้หนูจินตนาการตาม และอาจจะลุกขึ้นมาทำในตามในสิ่งที่ครูพูด แต่ที่สำคัญ ให้หนูมีโฟกัสในสายตา ว่าครูให้หนูเห็นอะไร ให้หนูเห็นจริงๆนะคะ ให้หนูลืมตาแล้วมาเห็นมันจริงๆ และทำจริงๆอย่างที่ครูบอกให้ทำ ให้หนูรู้สึกอย่างที่หนูรู้สึกนะคะ ให้ค่อยๆเอาความรู้สึกเก่าๆ หรือความรู้สึกอะไรจากอดีตที่มันขุดอยู่ข้างในเอาออกมาให้หมด หรือจะเป็นความตื่นเต้นความกลัวของอนาคต เวลานี้คือเวลาที่เราจะมีไว้ให้ปลดปล่อยนะครับ ค่ะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนนั่งในความเงียบ ลืมตาเอาไว้นะคะ สมมติเรานั่งอยู่ในห้อง คนเดียว ห้องมืดๆ มันไม่มีแสงสว่างแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ ห้องมืดมาก นั่งอยู่คนเดียว กับการที่เมื่อก่อนอุ้ยอยู่กันหลายคน วันนี้อยู่คนเดียว มองไปทางไหนก็ไม่เห็นใครเลย เสียงเงียบกริบ สักพักหนึ่งนะคะ จะเห็นมาประตูสี่บาน ขึ้นเห็นประตูสี่บาน อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาเดินหาประตู นะคะลังเลด้วยนะคะว่าประตูอันไหนเราจะเข้า หลังจากอยู่ในความมืดมา ประตูสี่บานของเรา นะคะเห็นนะคะประตูสี่บาน เข้าบานไหนดี